นี่ครับพี่น้อง ชีวิตหมอลำ อาบน้ำอยู่กลางบึงพะนะ
เฮ้ย แม่สาวน้อย
น้องยูเลีย
น้องยังนี่
ลึกบ่
บ่ลึก
บ่
นางเอกสาวหุ่นคือเป็นจังซี่
เบิ่งมันบ่เลิกกันเลยนี่
มันบ่ลึก เออ ตาเล่นแท้พี่น้อง
มนุษย์ ตะเลพระไพมณีมาแล้ว
ใส่ผ้าพันมาอีก
มาเลย
ผู้ใดขัดทรงขัดเสื้อตากแดด เอ้ย นี่ ขัดเสื้อไว้แบบวันไหนจื้นเสื้อเปื้อนก็มาขัดเสื้อกันนะครับนี่ น้องๆ ก็อาบน้ำกันอย่างนี้แหละครับ วิถีชีวิตหมอลำ
โอเค มึงยังมา มึงเขินไผ
ซาสุรินอาบน้ำ
เย็นสำบายดีบ่เจนนี่
หนาว
หนาวบ่
หนาวบักคัก
น้ำเย็นบ่
เย็น จะว่าบ่เย็นหรอ โคตรหนาว
ระวังไข้เด้
โดดลงหินสับเด้อ
ระวังมันสิไข้
แม่จะถกกระโปรงนะลูก
ใคร ใคร
มึงเล่นน้ำเลย สัวมาเจสิเล่นน้ำแล้ว
พร้อมไลน์
นี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตหมอลำ เออ แต่เย็นให้ พี่ๆ แม่ๆ FC แฟนคลับทุกคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ นี่แหละครับ ความลำบากของหมอลำ วันนี้ไม่มีห้องน้ำก็อาบน้ำแบบนี้แหละ อยู่หลังบึงก็อาบน้ำกลางบึงครับพี่ๆ ขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบคุณทุกการกดแชร์ให้ด้วยนะครับ